กับคำถามแรกถามว่า เคยเสียใจกับอะไรมากที่สุด สำหรับตัวผมเองนะครับ สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของตัวผมเอง มีเรื่องที่เป็นบาดแผลทางความรู้สึกของผมเนี่ย ก็เป็น เรื่องที่ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเคยตัดสินใจ แล้วมัน ส่งผลกระทบ ต่อความกล้าของตัวเอง หลายๆครั้งที่เราตัดสินใจอะไรลงไปแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง มันก็ส่งผลกระทบต่อความผิดหวังมาก แล้วด้วยความที่ว่าเราเป็น เด็ก ในตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ มีประสบการณ์ในการรับมือกับปัญหาน้อย พอมันตัดสินใจผิดพลาดแล้วมันส่งผลกระทบกับตัวผมเองเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เสียใจเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าถามว่าเรื่องเสียใจกับเรื่องอะไรมากที่สุดก็คือ อย่างเอาสักเรื่องอย่างเช่นเรื่องของ ตอนที่ผมไม่ได้ไปแข่งจักรยาน ผมเคยตัดสินใจ นะครับเล่น จักรยาน BMX นะครับ เรียกว่า Flatland นะครับ ก็คือเป็นจักรยานที่เล่นท่านะครับ คล้ายๆสเก็ตบอร์ด แต่ว่าเราไม่ได้กระโดดไปมานะครับ เป็นการเล่นท่าอยู่กับที่นะครับ เราก็ไม่ได้ไปแข่งนะครับ พี่เขาก็มาขอชวนเราไป แต่เราก็ไม่ได้ไป ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมเสียใจเหมือนกันนะครับ ว่าวันนั้นนะทำไมผมไม่กล้าไปนะครับ ความไม่กล้าเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาส ดีๆหลายอย่าง ที่ตัวผมเนี่ย ทำได้ไม่เต็มที่กับสิ่งที่ผมตัดสินใจไว้ เรื่องราวเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเสียใจ แต่มันก็ส่งผลให้ทุกวันนี้นะครับ ผมเป็นคนกล้าหาญ ที่จะทำอะไรมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะเสียใจ แบบวันนั้นอีกแล้ว ขอบคุณครับ